ตกมาปีนี้พี่น้องเอ้ย ราคามันมันดีนะพี่น้อง จบเจอ ก่นมื้อแรก 3 บาท 5 ตางค์ มาก่นมื้อต่อมา มื้อนี้นะ 3 บาท 10 ตางค์ พี่น้อง ถือว่าโชคดีคัก อันนี้มันแปลงนี้ของยายเจ้ยนะ มันบ่เนา มันอยู่สูงนะ แปลงหนึ่ง 8 ไร่เนาเบิดพี่น้องเอ้ย มันเลยบ่ได้อีหยังนะ เสียดายคัก ขอบคุณไปยังรัฐบาลเด้อที่สามารถเฮ็ดให้มันราคาขึ้นได้หั้นนะ ประชาชนอย่างเฮาก็ลืมตาอ้าปากได้ เสียทีแต่มันบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ มันได้น้อยเดียวหั้นนะ เพราะเป็นหยัง เพราะว่าไอ้ยายเจ้ยไปขุดอยู่ไฮ่พู้นล่ะ มันค่ำ มื้อวานนี่ไปเฮ็ดแต่เช้าจนว่าค่ำพู้นล่ะ มันค่ำแฮง มันบ่ว่าไฮ่มันอยู่ไกลบ้านหั้นนะพี่น้อง ก็เลยแก่ มันฟันบ่แล้วนะพี่น้อง ก็เลยโยนโยนโยนขึ้นมา เอามาฟันอยู่เฮือนพี่น้อง อันนี้บ้านยายเจ้ย เอามาฟันอยู่เฮือนเจ้าของ กะเหง้ามันกะเอาถิ่มไว้ถ้าดังไฟหั้นนะพี่น้อง มัน 10 เดือนพี่น้อง บ่งามปานใด เพราะว่าน้ำมันเหยียบ เป็นหยัง แบบฝนมันตกคัก มันบ่ได้กะยะ ว่าสิไปใส่ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ ใส่ปุ๋ยรอบเดียวพี่น้องเอ้ย มันได้โหส่ำนี้ก็จบเจอละพี่น้องเอ้ย ความคิดของยายเจ้ยได้ส่ำนี้ก็ถือว่าจบเจอ พี่น้องเอ้ย พวกยายเจ้ยแทกแทกเอาใส่หางแทกแล้วก็โยนขึ้น เคาะดินให้ดีๆ ก็โยนขึ้นไปฟันเทิงรถจั่งซี้ล่ะ หาเทื่อผู้ใดว่า เออ ลองเอ็ดคือยายเจ้ยเบิ่งก่อนนะ มันดีบ่หั้นนะพี่น้อง เพราะว่า แต่ว่าอันนี้มันบ่ได้แพ้แฮงเฮาเด้พี่น้อง ลองเอ็ดเบิ่งเด้อ มันสิเป็นหยังยายเจ้ย มันสิแบบเฮ็ดดีอยู่เด้ บ่แม่นธรรมดา เพราะว่าเฮาบ่ต้องแบกต้องหามนะ โยนขึ้นเทิงรถแล้วก็ฟันเลย แต่ว่าต้องเคาะดินให้มันดีๆ เด้พี่น้อง รถคันนี้ไปขายมาแล้วพี่น้องได้เท่าใด ลุ้นๆๆๆๆ <laughs> มันราคาดีจบเจอ ได้ 12 ใบเฒ่ากับอีอันหนึ่งใบม่วงพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ ยายเจ้ยฟังแล้วรู้สึกปลื้มใจหั้นนะ คันสิเป็นจั่งซี้มีจัก 100 ไร่เด้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้มันบ่มีหลาย <laughs>